อะไรคือสิ่งที่หยุดคุณไว้คะ ความเหนื่อยล้าของคุณอย่างนั้นหรอ นอนไม่พอหรือเปล่า หรือว่าไม่มีแรง เวลาของคุณไม่พอใช่ไหมคะ สิ่งพวกนี้มันหยุดคุณไว้หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นตัวของคุณเองที่หยุดตัวคุณเองไว้ คำแก้ตัวมันฟังดูดีที่สุด แต่มันก็แค่สำหรับคนที่พูดมันออกมา จงหยุดโทษตัวเองได้แล้วนะคะ ไม่ต้องมางอแง ที่จะคอยบอกคนนู้นคนนี้ว่าคุณเศร้ามากขนาดไหน เพื่อให้คนอื่นมาสนใจในตัวคุณ ถ้าคุณเห็นมีคนใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยม มีชีวิตที่หรูหรา มีรถขับดีๆ มีรถหรูๆขับ มีบ้านหลังใหญ่ๆ ก็จงอย่าอิจฉาพวกเขา เพราะว่าพวกเขาต้องพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมาครอบครอง มันไม่มีใครนะที่ได้อะไรมาง่ายๆในชีวิตนี้ ฉะนั้น คนที่ฟังคลิปนี้อยู่ จงลุกขึ้นมา ปลุกอสูรแห่งความฝันที่คุณมีออกมา ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะใช้ทรัพยากรที่คุณมีอยู่ให้เป็นประโยชน์ คุณมีปัญหากับชีวิตใช่ไหมคะ คุณมีปัญหากับสภาพแวดล้อมของคุณใช่ไหมคะ ถ้ามี คุณต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง ถ้าคุณต้องการมัน คุณก็ต้องไปไขว่คว้า และก็จงคิดให้ได้ว่า คำแก้ตัวนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง พวกมันก็เป็นแค่ข้ออ้าง เป็นคำโกหก และคุณจะหยุดคำโกหกนั้นได้ยังไง คุณจะต้องหยุดความโกหกเหล่านั้นด้วยความจริง คุณมีเวลามากพอ คุณมีทักษะมากพอ คุณมีความรู้ มีความต้องการ และคุณมีวินัยที่จะทำมันให้สำเร็จได้ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเริ่มต้นมาด้วยความท้าทาย ทุกก้าวที่คุณก้าว มีความหมายและก็คุ้มค่า ความฝันและเป้าหมายของคุณ มันจะไม่มาหาคุณเอง ถ้าคุณไม่เดินหน้าไปหามัน และมันจะไม่มีวันง่ายนะคะ มันจะต้องยากเสมอค่ะ และถ้าคุณต้องการมันแล้วก็ คุณจะต้องไปไขว่คว้ามัน โอกาสของคุณมาแล้วนะคะ แล้วนี่แหละค่ะ คือวินาทีของคุณ นี่แหละค่ะ คือเวลาของคุณ นี่แหละค่ะ คือโอกาสของคุณ ถ้าในหัวของคุณมีแต่คำว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยทำ เนาะ ตัวของคุณเองก็จะไม่ไปไหน คุณมีแค่วันนี้เท่านั้น ถ้าคุณมีความฝันและก็อยากจะให้มันสำเร็จแล้วก็คุณจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณนั้นก้าวไปหาความฝันนั้น จงพยายาม จงมุ่งมั่น และศรัทธาในตัวเอง และความฝันนั้นมันจะมาหาคุณเอง เพราะนั่นมันคือความฝันของคุณ ถ้าคุณไม่ศรัทธาในตัวเอง ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง และใครจะไม่เชื่อมั่นในตัวของคุณล่ะคะ บางทีคุณอาจจะได้ลองทำไปแล้ว แล้วก็ล้มเหลว แต่มันก็เป็นอดีตนะคะ เป็นอดีตที่มันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวด แต่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะวิ่งหนีหรือว่าจะเรียนรู้จากมัน ช่วงเวลาดีๆ มันจะกลายเป็นความทรงจำที่ดี และช่วงเวลาแย่ๆ มันจะกลายเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดของคุณ เพราะฉะนั้นอย่าหยุดตอนที่คุณเหนื่อย แต่จงหยุดเมื่อตอนที่คุณทำสำเร็จแล้วเท่านั้น วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดเอาไว้ว่า ยิ่งคุณเรียนรู้มากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับมามากเท่านั้น และนั่นเป็นความจริงค่ะ ลองดูคนที่ประสบความสำเร็จอย่างบิลเกต สตีฟ จ็อบส์ อีลอน มัสก์ โอปราห์ วินฟรี มาร์ค คูบาน และก็อีกหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ พวกเขาประสบความสำเร็จก็เพราะว่าพวกเขาใช้เวลาอย่างถูกต้อง ที่พวกเขาประสบความสำเร็จก็เพราะว่าพวกเขาเป็นนักเรียนรู้ พวกเขาจะหาความรู้ใหม่ๆในทุกวัน วอร์เรน บัฟเฟตต์ หนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดบนโลกใบนี้ เขาก็อ่านหนังสือมากกว่า ห้า ชั่วโมงต่อวัน บิลเกต อ่านหนังสือหนึ่งเล่มในหนึ่งอาทิตย์ มาร์ค คูบาน อ่าน สาม ชั่วโมงต่อวัน และโอปราห์ วินฟรี เธอก็คลุกคลีกับหนังสือตลอดเวลา คุณเห็นอะไรที่คล้ายกันไหมคะ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะไม่มีวันหยุดเรียนรู้เลย ลองคิดเรื่องนี้ดูสมมติว่า คุณมีเงิน แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย ดอลลาร์ที่จะใช้ในแต่ละวัน แต่เมื่อวันนั้นจบลง เงินของคุณก็จะหายไป คุณจะไม่ได้มันกลับมาอีก และคำถามก็คือคุณจะใช้เงินนั้นยังไง คุณจะใช้มันยังไงก่อนที่มันจะหายไป คุณจะใช้มันอย่างฉลาดหรือเปล่า หรือว่าใช้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แต่ที่น่าเศร้าก็คือพวกเราทุกคนมี แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาทีต่อวัน และคนส่วนมากจะเอาเวลานั้นทิ้งไป คนส่วนใหญ่นั้นจะทำให้เวลาหายไปโดยที่ไม่คิดอะไรเลย และก็จะไม่ได้ใช้เวลานั้นกลับมาอีกเลย เราจะต้องใช้มันอย่างฉลาด เราจะต้องใช้ให้มันมีประสิทธิผลมากที่สุด เราจะต้องใช้เวลากับสิ่งที่เราชอบ หรือว่าใช้มันในการวางแผนชีวิตของตัวเราเองให้ดีขึ้น เพื่อที่ในอนาคตนั้นเราจะได้ทำในสิ่งที่มันมากกว่านี้ สิ่งที่เราอยากจะทำแทนที่จะใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไร้สาระ ก็จงใช้มันเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เวลาที่เราใช้ในหนึ่งวัน ไม่ว่าจะไปทำอะไรก็ตาม จะไม่มีวันกลับมา เมื่อคุณใช้เวลานั้นไป มันก็จะหายไปตลอดกาล จงใช้เวลาอย่างฉลาดนะคะ จงอ่านหนังสือหรือว่าถ้าคุณไม่ชอบอ่าน ก็จงแสวงหาความรู้ใหม่ๆเข้าสมอง ผู้คนมากมายยอมทิ้งความฝันของตัวเองเพราะว่ามันเริ่มจะยาก นักศึกษาหลายคนหยุดไล่ตามความฝันของตัวเองเพราะว่า คะแนนสอบออกมาไม่ดี และข้อเท็จจริงก็คือว่า นักศึกษาส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อที่จะใช้ทำข้อสอบนั้น เพราะว่าจิตใจของพวกเขาพลาดการสอบนั้นไปแล้ว พวกเขาเลิกที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง และเมื่อความเชื่อมั่นหายไป ความฝันก็จะหายตามไปด้วย ถ้าคุณมีความฝัน คุณจะต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ฝันนั้นเป็นจริง คุณจะต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ฝันนั้นเป็นจริง มันไม่สำคัญเลยนะคะว่าคุณจะพลาดการสอบกี่ครั้ง ขอแค่คุณอย่าหยุดเชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตของเรานั้นบางทีมันก็เหมือนกับว่าเป็นการสอบ บางครั้งคุณก็อาจจะพลาด แต่คุณจะกลายเป็นคนล้มเหลวทันทีเมื่อคุณหยุดพยายาม ไม่ว่าความฝันของคุณจะเป็นอะไร จงใช้พลังทั้งหมดที่คุณมี ทำให้มันเป็นจริง จงดันตัวเองให้กลายเป็นคนที่คุณลิขิตว่าคุณนั้นต้องการจะเป็น ถ้าคุณอยากจะได้ผลลัพธ์ที่คุณไม่เคยมีมันมาก่อน คุณก็จะต้องทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเช่นกัน บิลเกตเคยถูกถามว่าถ้าเขามีพลังซูเปอร์ฮีโร่ พลังของเขาจะเป็นแบบไหน หนึ่งคนที่รวยที่สุดในโลกพูดว่าเขาอยากจะมีพลังที่ทำให้อ่านหนังสือได้เร็วขึ้น ความสำเร็จมันไม่ได้เกี่ยวกับเงิน มันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อเสียงหรือว่าบ้านหลังใหญ่ แต่มันเกี่ยวกับการที่คุณจะเป็นตัวของคุณเองในรูปแบบที่ดีที่สุด บนเส้นทางของความสำเร็จนั้น คุณอาจจะต้องล้มลงหลายครั้ง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้องลุกขึ้นใหม่ได้ ลุกขึ้นมาให้เข้มแข็งกว่าเดิม ฉลาดขึ้นมากกว่าเมื่อก่อน จงสร้างความคิดที่จะทำให้คุณไม่สามารถล้มเลิกความเชื่อของคุณได้ ถ้าคุณล้มเลิกความฝันและยอมแพ้ คุณจะไม่มีวันรู้เลยว่า คุณจะสามารถไปไกลได้ขนาดไหน เพราะฉะนั้นจงอย่ากังวลในตัวเองเลยนะคะ ความกังวลเนี่ยมันฆ่าความฝันไปแล้วมากมาย มากกว่าการล้มเหลวด้วยซ้ำ จงพยายามเพื่อตัวเองในทุกๆวัน นี่คือชีวิตที่คุณกำลังมีอยู่ ไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่านี้แล้วค่ะ